สวัสดีเพื่อนๆ Pioneer ทุกท่านนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกระดาน OKX นะครับ อันนี้หน้านี้ก็จะเป็นหน้า กระเป๋า กระเป๋า Pi กระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตนะฮะ อันนี้ผมมีอยู่ประมาณร้อยเก้าเหรียญนะครับร้อยเก้าเหรียญเนี่ยผมจะแบ่งไปหนึ่งร้อยเหรียญนะ ไป ปล่อยกู้นะ ฝากเอินฝากถอนฝากกินดอกอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะอยู่ในเทรดเนี่ยเก้าเหรียญ อ่า คราวนี้ผมจะ ถอนไปที่กระเป๋า wallet ของเรา เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไป transfer ก่อนเนาะ transfer ไปให้อยู่ในกระเป๋า funding นะครับ การ transfer นะก็จะเลือกเมนูตัวนี้นะ เหรียญผมอยู่ในกระเป๋า spot อะไรนะ trading ไม่ใช่ spot เหรียญอยู่ใน trading ฮะผมก็จะย้ายมาที่ funding เพื่อที่จะถอนนะ เรากด max นะ โอเคนะครับ อ่า คราวนี้เราก็กลับไปที่กระเป๋าของเรานะครับ ให้เลือกเหรียญ Pi นะ กระเป๋าตรงนี้นะครับ มุมขวาด้านล่างนะ แล้วก็กดเหรียญ Pi เออไม่ใช่สิ โทษทีนะครับ ตรงนี้เลยเลือกตัวนี้เลยนะฮะ กดคำว่า withdraw แล้วก็เลือกตัวเนี้ย อ่า wallet อ่า เลือก Pi นะครับ อ่า เขาก็จะให้เราใส่ wallet อ่า ใช่ใช่ใช่ตัวนี้แหละ เดี๋ยวย้อนกลับไปดู ช้าๆอีกกันอีกทีเนาะ อ่า เดี๋ยวมันมาแล้วก็ต้องอันนี้นะ เขาเลยใส่ใส่กระเป๋าตรงนี้แล้วก็เลือกจำนวนนะครับ คราวนี้ผมก็จะ อ่า ผมถอนแค่เก้าเหรียญนะ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่นะครับ เท่านี้นะ เท่านี้ ใช่ปะ โอเค ค่าธรรมเนียม เอา ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา <coughs> ตรงนี้นะฮะ พอดีว่าผมก็จะใช้วิธีสแกนนะ แต่ถ้าเรามีเลขกระเป๋าเราก็เอาเลขกระเป๋า อ่า Pi Wallet เรามากรอกตรงนี้นะ แต่ตอนนี้ผมจะใช้วิธีสแกน นะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ Wallet อ่า Pi Wallet นะ แล้วก็ อ่า ใช้ สิบสองวลีเนาะในการเปิดกระเป๋านะฮะ เอออย่างนี้นะครับ อ่ะ ผมก็จะได้ ตัวนี้มา คราวนี้ผมก็มีสองเครื่องอะเนาะ มันก็จะสะดวกนิดนึง ผมก็จะเลือกตัวเมนูสแกนตัวนี้นะครับ ทำการสแกน อ่ะ มาแล้วนะ มันขึ้นว่าอะไรเนี่ย เออ อ่ะ มันไม่ได้ เดี๋ยวก็จะใช้วิธีเอาที่อยู่กระเป๋าไปก็แล้วกันนะครับ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าศูนย์ อ่ะ โอเค อ้าว เราก็ได้เหรียญเราจะได้แค่ แปดจุดเก้าห้า Pi นะ โอ้ มันหัก หักในตรงนี้เนาะ ถ้าเราอยากได้สิบเต็มๆ เราก็ต้องใส่ ไป ถือว่าค่าธรรมเนียมสูงอยู่แล้วเนี่ย ได้แค่ แปดจุดเก้าห้า หักไปหนึ่งเลยเหรอ หนึ่งจุด หนึ่งจุดศูนย์ห้า อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกระเป๋าว่าเข้าหรือยัง ตรงนี้มัน มันจะขึ้น ขีดที่เขียวๆทีละ ทีละอัน ทีละอันนะครับ ถ้าขึ้นจนครบ แสดงว่าเหรียญถึงแล้ว อ่ะ ถึงยัง ถึงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวไปเปิดดูกระเป๋า อ่ะ เขาก็มีเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่า เราสามารถเข้าไปตรวจสอบเช็ค เอ่อ ตรวจสอบเช็ค เอ่อ เครือข่ายได้นะครับ ประวัติก็ ประวัติการทำธุรกรรมนะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ นี่คือเครือ เครือข่ายประวัติ ประวัติ เอ่อ ประวัติทำธุรกรรมในเครือข่าย คราวนี้ผมไปดูอีเมลนะครับ อีเมลแจ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอ่อ ยอดส่งเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเปิดเข้าไปดู กระเป๋า Pi หน่อย มาหรือยัง refresh หน่อย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการโอนเหรียญออกจากกระดาน OKX ก็ไม่ยากนะ ถ้าท่านใดทำไม่ทัน ลองย้อนไปดู อีกสักรอบหนึ่งเนาะ อ่า ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันสำหรับเรื่องการโอนเหรียญออกนะ ส่วนเรื่องการโอนเหรียญเข้ายังไม่ได้ทำคลิปเลย อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่ยากฮะ โอนเหรียญเข้าก็แค่นี้ฮะ เราก็เอาที่อยู่ของกระดานมาใส่ นี่ฮะ ตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะสแกน คิว อาร์ Code นะฮะ ผมทดสอบ เนี่ยฮะ ผมใช้สแกน คิว อาร์ Code ของกระดานนะครับ ของกระดาน กระดาน โอ เอ็กซ์ นะฮะ เคยเอาลองที่อยู่มาใส่แล้วมันไม่ไปนะฮะ อ่ะ เราก็ใช้วิธีสแกนนะ โอเคนะ จบกันตรงนี้เลย เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขอให้ อ่า เชื่อมั่นนะว่าเหรียญ Pi อนาคตยังสดใสอยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าราคาจะยัง ยังไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ ยังมีโครงการต่างๆ มีโปรเจกต์มากมายที่กำลังทยอยเข้าร่วม กับ Pi Network นะ กดขุดไปทุกวันนะฮะ ลากันไปตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ